ครับ
คำว่ายักษ์หรือท้าวเวสสุวรรณเนี่ย คือคนที่ปราบพวกไม่ดี นะมีหน้าที่ปราบพวกวิญญาณชั่วร้ายที่หนีคุกหนีตารางเหมือนเป็นตำรวจอะไล่ตะคุบไล่จับพวกที่มากวนบ้านกวนเมืองเนี่ย พวกสายปู่เวทนี่จะจะตามเก็บหมด นะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันพวก พวกที่ขึ้นมากวนบ้านกวนเมืองมันขึ้นมาตอนนี้ นึกออกไหม
ครับผม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เกิดแต่เรื่องไม่ดีเกิดแต่เรื่องวุ่นวาย นะเพราะผีป่าผีเขามันขึ้น นะปู่เวทยังไม่ลง นะปู่เวทจะลงอีกสองปีเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้พระอาจารย์จึงพยายามที่จะเตือนทุกคนว่าให้ save ตัวเองให้รักษาศีลห้าภาวนาไว้แน่เด้อคุณพ่อคุณแม่ให้ตักบาตรและหยาดน้ำนะเพราะว่ารอให้ คือมันเป็นช่วงเหมือนพระอาจารย์พูดวันนั้นคือยุคกาขาว ยุคกาขาวตอนท้าย นะยุคกาขาวก็คือเริ่มมาจากเริ่มมาจากคำว่ายุคกาขาวก็คือยุคที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ยังปกครองอยู่ยังไม่สิ้นพระชนม์ตอนนั้นนะ
ครับ
นะเขาเรียกว่ายุคกาขาวคือช่วงนั้นจะเป็นคนเป็นช่วงที่คนเข้าวัดปฏิบัติธรรมจำศีลกันเยอะ นะและคนมีศีลธรรม นะคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันมันเหมือนประเทศบ้านชาติบ้านเมืองเราน่าอยู่มากในตอนนั้น นะในยุคที่รัชกาลที่เก้า แต่เมื่อหมดยุครัชกาลที่เก้าพอเข้ารัชกาลที่สิบก็จะเปลี่ยนยุค
ครับ
เขาเรียกว่ายุคศรีวิไล นะ คือปลายของยุคกาขาวจะจะเป็นยังไงคราวนี้ปลายของยุคกาขาวก็คือยุคที่ว่า พวกผีพวกนี้มันจะขึ้น นะพวกเปรตนรกพวกผีป่าผีเขาอะไรพวกนี้มันจะขึ้นพวกสัมภเวสีผู้ไม่มีทางไปมันก็จะขึ้นมาพอขึ้นมาแล้วมันก็เหมือนกับไปสิงสถิตไปอยู่กับพวกคนคนมีอำนาจบารมี ก็จึงจะทำให้พวกที่มีอำนาจบารมีเนี้ย ทำขาวให้เป็นดำ นะยุคกาขาวมันจะมีสองความหมาย
ครับ
นะช่วงแรกๆจะเป็นช่วงที่รักษาศีลธรรมแต่ช่วงปลายของยุคกาขาวจะเป็นช่วงที่ทำผิดให้เป็นถูก นะ จากกาที่ดำก็กลายเป็นขาว นะจากผิดก็กลายเป็นถูก นะคราวนี้ก็จะมาเข้าสู่ต้นของศรีวิไล นะปลายปลายของกาขาวมาเข้าพร้อมกันกับต้นของศรีวิไลเพราะคำว่าเปลี่ยนยุคนะยุครัชกาลที่สิบเขาเรียกว่ายุคศรีวิไลแต่มันเป็นต้นของศรีวิไลเพราะฉะนั้นมันก็จะคล้ายๆกันกับปลายปลายของ ยุคกาขาว ก็คือพวกพวกกาขาวก็ยังอยู่ นะ
ครับ
นะคราวนี้ เมื่อเมื่อต้นศรีวิไล ก็จะเกิดเหตุหลากหลายอย่างนะเหมือนโรคระบาดเหมือนสงครามเหมือนกับศาสนามีภัยคนแล้งน้ำใจคนเห็นแก่ตัวคนขาดศีลธรรม นะเพราะว่าพวกผีป่าผีเขามันไปอยู่กับคน นะ
ถ้าเป็นในสมัยก่อนก็เขาจะเรียกว่า
แล้วก็ พอถึงปีหกเจ็ดก็ถึงจะหมดยุคของพวกนาค พวกนาคนี่จะอยู่ยาวนะคืออำนาจของของนาคเนี่ยเขาสร้างบารมี อ่าพวกนี้เขามีศีลธรรมเขาขึ้นมาสร้างบารมีแต่ว่าเขาไม่มีอำนาจที่จะไปปราบพวกมารได้เยอะ เหมือนปู่เวท นะปู่เวทนี่ไล่เก็บเลยคือมันหน้าที่ของใครของมันแต่นาคเนี่ยขึ้นมาสร้างบารมี ซึ่งการสร้างบารมีของนาคจะต้องเจอกับพวกมารนี้ เยอะมากนะ เจอกับพวกโลภโกรธหลงนะพวกกิเลสหนานี่เยอะมาก นะ ซึ่งนาคก็ <coughs> มีมีมีอายุในการขึ้นมานะมีเวลาในการขึ้นมาถึงปีหกเจ็ด นะหลังปีหกเจ็ดจะเป็นยุคศรีวิไลตอนปลาย นะกลางไปหาปลายนั่นหมายถึงว่าคนจะเริ่มหันมามีศีลธรรม โรคภัยไข้เจ็บก็เริ่มลดน้อยถอยลง นะเพราะฉะนั้นอีกสามปีเนี่ย ข้าวยากหมากแพง อีกสามปีที่จะถึงนี้นะ มันจะมีเหตุต่างๆอ่ะทำให้คนเห็นแก่ตัวมากขึ้น นะนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้น